โลความเขินนี้ เนี่ยเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะได้สตีเฟนมาอยู่ในทุกคลิปเพราะอาย วันนี้ฉายเดี่ยวเนาะเนื่องจากว่าโรงเรียนภาษา Embassy English ทำการเชิญดิฉันเพื่อที่จะไปดูโรงเรียนก็รู้สึกว่าเออเป็นโอกาสอันดี เพราะว่าน้องๆใกล้จะปิดเทอมแล้วเผื่อใครจะมองหา option ในการโรงเรียนมาเรียนภาษาอังกฤษที่อยู่แบบใจกลาง London เป็นสิ่งดีๆ ก็เดี๋ยวจะไปดูแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวกันให้ฟัง วันนี้อากาศโอเค ไม่แย่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอะไรยังไงบ้าง เป็นโรงเรียนภาษาแต่ว่าอยู่ใน University มันดี feeling เหมือนแบบ high school ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเบาๆ เข้ามาครั้งแรกจะแบบเอ๊ะนี่มันคือโรงเรียนภาษาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ชอบความแบบมีล็อกกงล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย Hello พีคสุดคือมีอาหารให้
Come on, you know, I'm sure the presentation's fantastic.
เดี๋ยวจะขอไปกินก่อน แล้วเดี๋ยวจะแบบว่าพาเดินรอบโรงเรียนกัน ตอนนี้กำลังไปเดินทัวร์โรงเรียนกัน ตื่นเต้นมาก feel เหมือนแบบ back to school. So here's Chris.
Hello.
Hello. เดี๋ยวมาดูกันว่าโรงเรียนหน้าตาเป็นยังไงมันใหญ่มาก
มีหนังสือหนังไว้ให้ฝึกภาษาด้วย
I love the bean bag.
ขอทิ้งตัวเลยได้ไหมอะ
Plenty of law students can sign up, say they want to learn a language like Spanish or German, Italian, Mandarin, and then our students also join the language exchange with the mother tongue and they get to learn English. So it's going really well at the moment.
คือมัน feel เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยเลย ฉะนั้นเนี่ยแบบ campus มันก็จะแบบเป็นตึกเหมือนมหาลัย คือได้ feel แบบมาเรียนเมืองนอกมาก ไม่ได้แค่แบบว่าเหมือนแบบโรงเรียนภาษาอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสิ่งดีๆนะนี่ด้านนอกความหนาวนี้เราไม่บอกต้องเดินออกมานะ จะใส่ให้หนากว่านี้หน่อย
นักเรียนที่นี่คือสามารถมาใช้ Facility ของมหาวิทยาลัยได้ทั้งหมดรวมถึงห้องคอมด้วย
You know, walking you get more and more and more. And it's like all bright and big as well, yeah?
Students learn better when they're relaxed.
We're gonna need to be really quiet into the library.
Legal speed dating.
Good.
Illegal. You see legal speed dating?
Yeah.
Then next week's going to be illegal. University of Law, therefore it's illegal.
No.
Everything legal.
We got lost or something? Ah, no, we haven't got lost.
Are we lost? Oh, we are not lost. It's like my hidden talent. I can like record and then walk everywhere.
You're like, yeah.
ที่พีคคือที่นี่มีดิจิทัลไวท์บอร์ดด้วยจ้า เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง
How do I do it? Do I just write it just anywhere?
Stick it on there, yeah. Yeah, no, not that.
Do it up this. Oh, that is very cute.
Yeah.
Oh, now the color change. It does.
No way.
Do I tap and then change?
It must be like that.
Hold on. <gasps>
Come on, Peach, stop messing about.
Come on. A mark.
Certificate, so
A mark.
มีกิจกรรมมากมาย จะเปลี่ยนไปแต่ละวัน นี่พาไปดูเดดพูลคือเธอมาเรียนแล้วเธอก็สามารถไปทัศนศึกษา
It's a fun trip, so you go with students. I went there.
It's very fun. I've done it myself.
It's a fun trip, yeah, a fun trip.
<laughs> Yeah.
มันเป็นสิ่งดีๆ
Quite cheap actually if you think about that.
ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าแบบบรรยากาศรอบๆเป็นยังไง
Funny girl.
I'm so not. ตรงเนี้ยมันจะเป็นย่านที่อยู่ใกล้ๆกับมหาลัยหลาย ๆ ที่เนาะ Surrounded by a really nice area around here.
Lots of parks as well everywhere.
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะมาเรียนภาษาแล้วก็อยากจะได้แบบ feeling เหมือนแบบเฮ้ยนักเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบอะไรที่ตอบโจทย์นะ
เสร็จจากที่ Central London แล้วเราลองมาดูที่ Greenwich กันบ้างดีกว่า
ที่ Central London ตอนนี้มาอยู่ที่ Embassy English ที่ Greenwich อยู่กับน้องแม่ เราไม่ได้เจอนานมากครั้งที่เราแบบยังจำได้ว่าไปรับที่สนามบิน
เออใช่เวลาสนาม
สนามบินแล้วก็มาส่งนี่ แล้วตอนนี้โปรแล้วอยู่ที่นี่
โอ้เหรอ
เป็นไงเป็นไงเรียนที่นี่โอเคไหม
โอเคนะเขาให้เราเลือกเองเราควรจะไปอยู่เลเวลไหนถ้าเรารู้สึกว่าเราโอเคกับอันนี้ย้ายไปนี้เราจะเรียนได้ไหมคือจะมีสอบตลอดเหมือนแบบเป็น target อะถ้าเราแบบ improve หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วเธอเป็นยังไงแล้วเธอขึ้นถึงไหม
ก็เรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
ที่ Embassy English เขาจะมีการ track ว่านักเรียนภาษาเริ่มต้นยังไง ตั้งเป้าไว้ต้องได้แค่ไหน อาจจะเป็นคะแนน IELTS ที่เราอยากได้อะไรแบบนี้ ซึ่งเขาการันตีว่าภาษาจะพัฒนาตามเป้าแน่นอน ถ้าไม่พัฒนาตามเป้าเขายินดีคืนเงิน100%ซึ่งขณะที่เรียนเนี่ยก็จะมีการเช็ค progress เรื่อยๆ ถ้าเรายังขาดตรงไหน Embassy English ก็จะเพิ่มคอร์สติวให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆ
นางทักทุกคนคนแล้วทุกคนก็รู้จักนางแต่คือที่นี่แบบ friendly ไหม
Friendly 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 มาก
เขาช่วยเหลือ
แบบเออเราคุยได้ทุกคนแบบทุกประเทศอะแบบอยู่ด้วยกันหมดอะ
ได้แฟนเลย
อยากได้อยู่
งั้นเดี๋ยวให้น้องแบมพาเราเดินดูกันว่าเป็นอย่างไร นี่คืออะไร นี่คือสิ่งเธอสามารถใช้ได้
ใช้ได้ภายใน3 ปี
เพราะว่าแบมเรียนสาขานี้มันอยู่รั้วเดียวกันกับเบลบี้
ถ้าเป็นเบลบี้ก็ชั้นบน
ซึ่งเป็น high school ไง
ถ้าปกติก็เรียนเนี่ยห้องนี้เป็นห้อง elective ค่ะ
จะบอกว่าห้องเรียนที่นี่แบบใหญ่อะยิ่ง เพื่อนอีกแล้วเพื่อนตลอด friendly กันไปถึงพนักงานใน canteen นะเธอ ทุกคนแบบ friendly มากแคชเชียร์ก็ friendly อะเธอ แบมฉันว่าเธอควรจะเป็นแบบ student rep ทุกคนดูรักเธอ She's crazy. ทุกคนดูแบบ friendly อะใจที่น้องแบมมีเพื่อนเป็นคนต่างชาติปะ
จะบอกว่าผู้ชายหลังบัตรหล่อมากแบบถ่ายติดไหนไหนไหนใช่
นี่คือชะนีนะคะ
พิเศษของวันนี้คือประตูเข้าห้อง ประตูเข้าโรงเรียน ประตูใหญ่ top up เงินซื้อของใน canteen ห้องสมุดได้ทุกอย่าง
เมื่อเช้าน้องแบมนะคะ มี mock up IELTS ส่งมาร่างพัง เบลอเบลอเบาๆเลยออกมา social program อะไรบ้างที่เธอเข้า
Conversation ถามไปไปนั่งคุยกันเมาส์มอยนู่นนี่นั่น ก็จะมีคนนี้หล่อมาก คนนี้หล่อมากอันก็ หล่อมาก
ไหนมีอะไรบ้าง
ว่ายน้ำดูหนังไปดูโอเปร่าอย่างเงี้ยแล้วก็มีบาสมีวิ่งมีฟุตบอลแต่ว่าส่วนมากจะเป็นแบบลดราคา
เธอจะจอยอะไรไหม
homework club แต่ไม่มี
homework ทำไมน้องแบมเป็นเด็กขยันขนาดนี้
ทำการบ้านไม่เป็น
แล้วไงแล้วเขาจะช่วยเธอทำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เขาจะช่วยสอน
อ๋อ
grammar บางอันที่แบบไม่รู้พวกที่แบบว่า18บวก only อย่างเงี้ยผับกินเหล้าในราคาที่ค่าเข้าถูกกว่าเคยไปแต่ไม่ได้ประจำไงแค่เคยไปเฉย
แค่แบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์
ๆไม่สิไปเที่ยวแบบหลายๆที่ในราคาครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสนามบอลเงี้ยไปเชลซีไปอาร์เซนอลอย่างเงี้ย
มีเพื่อนในคลาสหล่อๆไหมวันเนี้ย
ไม่
กลับแล้วนะ bye
I got it. I got it.
เป็นห้องเรียนที่สนุกดีก็คือน้องแบมเก่งขึ้นมากตกใจเวอร์ ถ้าอายุ18 up ก็คือสามารถอยู่หอ นี่ อยู่หอตรงนี้ได้เลยในรูเดียวกัน แล้วมันก็จะแบบไม่อันตรายอะแล้วตื่นเช้าแล้วสามารถใส่รองเท้าแตะมาเรียนได้เลย ข้างหน้ามันมีแบบ Sainsbury เป็นของตัวเองเนาะนึกออกปะโรงเรียนอยู่ตรงนี้ บ้านอยู่ตรงนี้ Sainsbury ตรงนี้คือแบบชีวิตมันช่างง่ายได้ ชอบทุกอย่างยกเว้นเลยรู้ปะไม่มีสัญญาณมือถือจ้า ใครใช้ O2 จะไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ ตรงนี้อาจจะต้องเป็นสัญญาณอื่นพวกแบบ EE อะไรอย่างเงี้ย แต่นอกนั้นโอเคเนาะอยู่ใน area Greenwich อะมันก็จะแบบเหมือนเป็นเมืองเล็กๆใน London ที่แยกออกมาสงบดีเข้าเมืองก็ไม่ยากซัมเมอร์นี้ยังไม่รู้จะไปไหนก็มาได้ที่นี่การันตี 100%คืนเงิน
นอกจากที่ London แล้ว Embassy English ยังมีในอีกหลายเมือง มาครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถเลือกเวียนไปสัมผัสหลาย ๆ เมืองก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Oxford Cambridge Hastings หรือว่า Brighton หรือถ้าจะไม่มาอังกฤษก็มีประเทศอื่น ๆ อย่างออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรืออเมริกาก็ได้
งานขายกรุบกริบเนาะอยากให้มาเห็นกันเพราะว่าบางคนแบบว่าอยากมาเรียนแต่ว่าไม่รู้อะไรยังไงพามาดูเนาะต้องมา